มีธุรกิจใหญ่เด้
ธุรกิจใหญ่โอ้โห
โอ้
รวมตัวว่านี่นะ
ขอข่าวได้เลย
เอาเลยธุรกิจยังนั่นเรามามึงดู
ข่าวได้ได้
บ่เมื่อย
ธุรกิจอยู่ผู้และไปขึ้นผู้อีกจังไง
ขึ้นผู้อีก เออมามามาพี่น้องเอ้ยเอ
ยังอันนี้น้ำชาน้ำอุ่นได้เฮ้ยนี่นะ
อ โอ้ทางงานมาน้องชายเฮาพี่น้องเลยมือที่สองแล้วนี่เนาะ
โดยสวัสดี
โอ
สบาย้ดี
พี่น้องเลยโอ้ มือที่สอง
อืมลองจาก
กิน หน่อยหน่อย
มื้อนี้มีธุรกิจใหญ่เด้
ธุรกิจใหญ่โอ้โห
โอ้
รวมตัวว่านี่นะ
ขอข่าวได้เลย
เอาเลย ธุรกิจยังนั่นเรามามึงดู
ข่าวได้ได้
บ่เมื่อย
ธุรกิจอยู่ผู้และไปขึ้นผู้อีกจังไง
ขึ้นผู้อีก เออ
เลขาคือบ่ได้ปรึกษาประธานจังลี่เนาะ
อ่า
ประธานคือบ่ฮู้
อืม
บ่
ตายแล้วเดี๋ยวนี้
ตาย อื
ประธานกับเลขาสิไปนะบ่
ม
อ่า
ให้เฮาสิไปเส้นได้นี่นะ
จากแล้วถามว่าถามประธานเฮานั่นแหละ
ตามตามประธานเฮาอีกวันนี่เออลูกน้องเนี่ยนั่นน่ะ
บ่บ่
อ่า
นี่ประธานนี่นี่ประธานเนี่ยนี่
อืม
อืมนั่งอยู่ชื่อได้อันนี้
คนข่อยไอ้น่ะคนขับรถ
อืม อ่านี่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 กับประธานนี่นะ
ประธาน
เอออันนั้นน่ะเลขา
อ่า
อ่าค่อยนี่ครับรถบายดีพี่น้องไง เออ
กินกันแล้วบุญเด้อ
เอากินก่อนกินก่อนเนาะ เออตัว ฮะ
อ่านมา
ฮะ ว่า อ่า
เบิดนี่ให้เราเบิดนี่
เราหมดแล้ว
อ่า
อยู่เป็นไหน
เออ
อยู่เป็นอยู่เป็น
เออ ไผตุ้ยกูมู
เอาไม่รู้ว่าไม่รู้ ให้รอกูมู
เออ
ให้รอกูมูละ
อ่า
เราหมดแล้ว
เออ เออ อืม ไป
เหลือแต่บ่รอเนาะ
เออ เว้า
รอนะเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เรือจะบ่รอ
เดี๋ยวแต่บ่รอบัดนี้
เดี๋ยวเอาอันนี้ซะมาเก็บเงินแหละคอยจะให้น้องมันก็ได้เนี่ยมาเก็บเงินกับคนที่หน้าตาดีที่สุดน้ำนี่
ฮะ อ่า
โอเค
โอเค โอเคเนาะ
ต้องมาเตียงแล้ว
อ่านหูแล้วบัดนี้เจ้าว่านั่นนี่โอ้
เออ เนาะ เฟอ
เออ
เฟอนี่เนาะ อ่าได้เฟอแล้ว เอาเอาเนาะ
ประธานนี่ก็รอ
อ่าน
อ่าประธานก็รอบาดนี่
ยังกระเป๋าแบนอยู่
อ่า
เนาะ
อ่า
ได้ เช็คบิลแล้วเก็บเงินกับคนหน้าตาดีที่สุดนะ
อ่า
มาบุญตาเล่เจ้า
เออ
เอาเป็นรับประจำดิ
เออ ตาเลือดวะ รุ่นรุ่นตาเลือดนะ
เอ็ดกี่ได้ก่อนเด้
เจ้าบอก
อืม
เก็บแล้วเนาะ
เออเออ
คอยแล้วแต่จะดีมัน
ว่า
เด็ก
อืม
กุ้งอะไรเพิ่น มีเงินจักบาทเด้อ
โดยโดยเดี๋ยวเดี๋ยวปรุงเนาะ อ่ามื้อนี้เรามีอันว่าประชุมนักธุรกิจใหญ่ อืม
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
อืม
แล้วก็อยู่เป็นชื่อรอ
อ่า
นั่นเนาะหลานเนาะ บ่ยาวเฮงรอนี่หน้าทางดังคมนี่
อ่า
หลังปี
อ่าทางการไป
ขี้ไล่ไข่เปมูเล่กว่ายาไง
<laughs>
เยอะหมองนี้
อ่า เนาะ
เยอะที่ยืนในสังคม
ได้ขอแก้วด้วยเด้อ
เงยเลย
อ๋อบนละบ่เนี่ยนะ
โอ้เบิดแล้วบ่เฮ้ยน่ะ
เอ้ย
ว้าเฮ้ยเฮาทันได้กินอยู่เบิดเลย
คอยคอยแก้วไงเด้อ
ใช่เลยน่ะ
ตาย
แก้วคมๆ
เออขับมากมากคือเอากินแบบนี้กินแบบ
หันไม่ไม่ได้เดือมมันกัน
บอกคักนี่เนาะอยู่ที่ชื่อกินกับบ่ชิได้บ่ชิได้
เนาะ
แม่
คักเนาะ
มีพกบีได้เนาะ
แม่นเออผมแบบนี้รอได้ผมเนี่ย
อืมน่ะ เนี่ย เข้าพร้อมเด้ออ๋อเข้ามาแล้วเฮ้ย
ใส่ เข้าคือมาหลายแท้
หลายด้วยให้บ่ยาวนี่เรากินโอ้ยบ่ให้เว้า
บ่ อืม
บอสจิบเดียวนะเราสิมื้อหาเมียได้มื้อนี้
ได้ไหนคุณเนี่ย
อ่า
บ่ป้องเลยบ่แป้งเลย
เอาให้บ่แป้งติ๊บหนึงก็ได้ให้บา
มาแล้วนะ
บาบาเตี้ยๆนี่
ไปเด้อพี่น้อง
จะไปกินไป เอางามแล้ว
เอาเนาะ
อ่า
กินแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำรถเนาะ
ตัดมือเนาะ
ฮะ เฮ้ยเจ้าบ่ได้เอาบ่
ครับบ่ได้มัน
เจ้าบ่ได้เอาบ่นี่
เสียของ
เอา
ไปเบิด
เอ้าข่อยสั่งถ้วยเดียว
เดียว
อ่า
เจ้าเจ้าเลย
เดี๋ยวลอง
เจ้าบ่ได้เอา
สิจอยเจ้า
เจ้าบ่ได้เอาหรอ
บ่ได้บ่
อืม
สิสั่งน้ำลังเนาะ
รอแล้วบ่ยาวเอ้ยลองเห็นยังคนรออะไร
อ่า รอแล้วบ่ อืม
เอาดิ
อืมอืม
มันถามหาที่ มึง
บ่ยาวคนรอ
ขี้ข้ามันคงขี้ข้า
บ่ยาวคนรอ
อืม
เมียไปอยากให้กินแบบนี้
อ่า
มา เดี๋ยวน้ำยัน
<laughs> เจียวกันยังย่านบ่เฮ้ยน่ะ
ยันเบิด
เออเว้า <laughs> เออบ่มีบ่มีหม่องให้เราตึงเลยบ่
แล้วมันหนาวมันก็ยังบ่ตึงเนาะ
<laughs> บ่ได้ฮดหยังขึ้นจักนี้บ่ เออ
คงที่เลยแหละ
เออ
คงที่เลยบ่
โอ้ เออมาตรฐานแล้วอะ เออ
แดดไปก่อนนี่นะครับ
อ่าๆโอ้อันเราห้อยว่านี่ได้นี่น่ะ
เออ
อ่า แล้วทอดลิ้นทอดเอาติ
ขอให้เราทอด
อืม
ผมปิ้งก็มีนะ
ปิ้งน่ะมันสิเหนียวๆเนาะ
แต่บ่เหนียวได้ได้อยู่
มูมันกันบ่ได้อยากบ่เลย
อันนี้ได้เขาสั่งเผื่อมานี่เนี่ย
เป็นอะไรข่อยกับบ่ยาวกินข้าวกินน้ำมาเทพส่ง
เนาะมันอากาศเย็นจังเนาะ
มันเย็นมันหนาวแล้วมันเป็นอะไร จะว่าจะว่าพุงมันหดถอยแล้วจ้ะ
โดย ให้หมู่ครูถามได้ไผเมื่อแน่มื้อนี้น่ะ
เมื่อกันนะ
เมื่อบ่ ทางนี้เมื่อบ่
เตียงนะ
โอ้
เออจะข่อยกับน้องมิ่งแล้วนี่ไปเข้าดาวอยู่จอมผู้
เออ
ก็เซฟ
บ่แซนดิ โอ้เพิ่นมาน้ำหลังเนาะ
แค่ไอ้อันหมู่เว้าอย่างแล้วมันสิอืดเด้นี่
เฮ้ยบ่ได้เด้ของกันเด้กันให้บ่กันให้มันเย็นอยู่
โอ้ยยันว่า
บ่กันให้มันเย็นอันนี้นะบ่ได้บ่ได้หยังไดนี่บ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 ่
บ่ซา
บ่ได้ตัวสั่งใหม่โลด
ยันว่าอยากได้ตั้งหลังนะ
บ่บ่บ่
กำลังลวก
บ่
โยเนาะ
อืมถามมันเย็นก่อน
คอย
เนาะ
เสียบท้องเสียบใจอยู่นี่
บ่นะเฮ้ยเนาะอ่าป๊าดโลกใส่เบิ่งคำเข้าเนาะ
ข้าว
ให้อีหลากินยังเจ้ากินยังกินกินเฟอคือกันอืมให้คือบ่กินตอนมันนี่ฮะอิ่มบ่
บ่ว่า
อืม
คนจอยไม่นั่นแล้วหรอก
เนาะอืมอืมอืมไปหมุนปลาหญ้ามาแล้วบ่นี่นะฮะเอานี่นะมีแต่อันหมากอันนั้นเบิ่งเนี่ยนี่หมากหญ้านะ
อ๋อ
อืมอืมมันนี่สิไปขึ้นภูเนาะเส้นไหนเส้นไหน
ข้ามเทเด้
ข้ามเซนี่มันมีหมู่บ้านอีกบ่
มีหมู่บ้านอะไรกับขี่เรือไปขึ้นภูอีก
เป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่บ่ล่ะ
จักแล้ว
แล้วเจ้าท่านได้ไปเที่ยวบ่ใช่
ไป
นี่เพราะว่าเขาเข้าไปอยู่บ้านนั่นแต่ว่าบ่ได้ข้ามไปเนาะ
ได้อยู่
บ้านอลางนี่บ่
นั่นแล้ว
อ๋อเข้าไปอยู่แต่ว่าบ่ได้ข้ามไปสุด
ข้ามก็ได้
เอารถไปบ่ได้ติ
เอา
ย่างไปแหละ
หึ
ขี่เรือบ่อยู่
ขี่เรือ
เรือนี่ได้เรือพายนี่
เพื่อพาอีกบาทนี่
ข้ามเท
โอ้ย
ข้ามพุทธย่างขึ้นภูอีกได้บ่คุณ
ย่างขึ้นผู้อีก
ไปว่าไทยไปว่าไทย
ไปตลอดบ่ไหว
แต่ว่าหากคำพูดจะกลับตะเวนก็ยังบ่
บ่ทันบ่
เข้าไปเฮาบ่ได้คำคำเซ่เฮา
ครับ บ่ได้เว้นเนาะก็กลับปกติอ่ะนะอืมอืมอืมนี่แต่หาเนี่ยเก็บการเก็บงานเนี่ยเนาะเข้ามานำมีแผนได้จะไปนำบอลลี่ตุ้ยไปนำบ่เออย่างขึ้นผู้ไหวอยู่บ่เจ้าเนาะหึย่างขึ้นขึ้นไปก็ขาโปกจัก
ถอดห่วงยางไว้
เออ
ถอดห่วงยางไว้ที่
เนาะเออเอาเอาก็สิไปแจกพุ่นเนาะถุงยังชีพครับมีผ้าห่มบ่
จังว่าเบิ่งก่อนไปไล่เบิ่งก่อนถ้ามันมันพอก็เอาไปถ้ามันบ่พอ
เพราะว่ามันคำว่าว่าเดินทางด้วยเรือมันก็สิยากหน่อยนึงเนาะคือตอนนั้นแหละ
ยากคือเข้าไปไง
คือไปอะนะมันบ่สะดวกในการเอาของไปเนาะ
อันนั้นเขาบ่ได้พายได้บ่
อ่าอันนั้นอันนี้พาย
พายได้
อะไรเฮ้ย
อันนั้นเขานั่งไปชื่อ
มัน บ่มันกว้างดีบ่
เอา
พานะพากันเทิงไว้แล้วเพราะมันตก
เพื่อมันไหลลงมาดิ
มื้อนี้แล้วนี่กินข้าวอิ่มนี่
เอาเลย เอา
ไปบ่ล่ะ
ไปแล้วบ่
ต้องต้องหาคนพายเป็นแน่ๆงัดท้าย
ไปแล้วบ่เราอยากรอ
โอ้ค่อยค่อยพายเป็นได้พายเรือน่ะ
มันไว้น่ะ
เขาพายให้ดอกเขาบ่ต้องพายเขาอยู่
เออ
ฮะ
ซื่อๆ เขาพายให้
โอ้ย
อืม
เฮ้ยเก่งแท้
อืมอืม เอาคันความมานั่นค่อยไปน้ำเดี๋ยวกลับมาเมื่อเฮือนเดี๋ยวสิเมื่อแจ้งข่าวดี อืม
โอเค
อืม นะโอเคเพิ่นว่า
เก่งอยู่เก่งอยู่ที่เองก็บ่ได้ได้ข่าวดีกันเลย
บ่ได้นะยันตกน้ำ
อย่ามันไหลอย่ามันไหลลงตามน้ำ
เออ เออ
เออพายเรือไปน้ำเจ๊งไปน้ำเรือหรอก
ชีเลย เออ
เออไปเอาแบบนั้นเลยบ่
เออเห็นว่า เออ
เออเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนซั่นเนาะ อ่าเอาคลิป
สระน้ำใส่น้ำ
ถ้าว่าถ้าว่ามันมีอย่างหาดิ
เดี๋ยวเขาจะบอกเด้อ
ฮะ
เขาไปอยู่หันตลอดก้อยมีแต่ลอยน้ำเอา
ลอยน้ำเอาบ่
ลอยเป็นบ่
อ๋อ
เป็นแหละคนเก่งเนี่ย
อืมลอยน้ำเอาเอาเอาตีนตีน้ำอยู่บ่
บ่เอาแต่มือ
เอายังจ้ะเอาแต่มือบ่เออ
แต่ก็เห็นแต่หัวรำ
เห็นแติหัวบ่เออ
พอเดี๋ยวหนึ่งพอเดี๋ยวหนึ่งเห็นเบิดแผ่นหลังบัตรนี่
เออโจเคบ่
บ่พู
บ่พุงลุงบ่เบิดลม
เบิดลมแล้ว
เอ
พุ่งลุง้
ยเนาะ คำพูดน่ะแม่นแล้วบ่เออ
แม่นเลย
เออเนาะมัน มันอืดเนาะเฮ้ยกับมันพูดน่ะเนาะอิหยังคือกันนะ
เอาหมูไปกินเลยบ่จำจำจำ
กินเฮากำลังอยู่
เนาะเดี๋ยวอันนั้นน้องเมฆเขามา
อ่า
ชัด
อิ่มแล้วจะให้ประตูมานั่งนี่ก็ได้
ชัดใช่ชัดใช่อยู่เนาะทั้งนี้ก็ได้
เออเอาเบาเจ้าอินบ่จับข่อยแหน่
บ่นั่งรถได้ บ่มานั่งพี่ก็ได้นี่
เดี๋ยวไปนั่งพุ่นก็ได้ดอกแม่
เออเจ้าจับข่อยแหน่นี่
ยังมายังมันมาบุญมันยังท่ายพี่ก็ได้
ข่อยสิกินนี่ เอาติ๊บข้าวเจ้านี่ เออว่าแล้วต้องพาติ๊บข้าวไปนำได้นี่
ของกินห่อแล้ว
เออก็พูดทางว่าว่าจะเอาที่เข่าเราไปก็ได้
เนาะไปเลย
เกลือ เกลือแล้วพอแล้ว
ติ๊บข้าวคนละห้าติ๊บเด้อ คนละติ๊บเนาะ
คนละทิศก็พอแล้ว
เออคนละติ๊บพายลองเรื่องลองลองกันเนาะแม่นหน่อยเนาะไปเพิ่นมันมีจะกินได้เนาะ เออ
ใครจะมาส่งเราบ่
เนาะเฮ้ยเอาออกมาก่อนเออไกลเลยเนาะ
เออ
ปีหน้าพุ่นนะ เออ ปีหน้ามาส่ง เออมากินเพอกันบัดนี้ น้องไส้กินเพอเนาะ
กินข้าวกินแน่ดีเนาะเนาะ
อิ่มแล้วแบบ
ใส่แบบสดใส่แบบ
กินเรือแตก
ต้องกินตู้อีวี่
เอ้ยมีมีหมดแล้วบ้าง
ยังนักร้องเก่าบ่
เนาะมืด
ยังเลยขอขัวบ่
กินไทยเหรอวะ
ไทย
อุ้ยไม่แบบ
เนี่ยใจเนี่ยใจบีมก็ย่อมกัน
โอ้ผีเบิ้ลน่ะ เนาะ
อืม
เบิ่งแย่งเจ้าของน้ำเด้อลา
โอ้อย่าลองนะเฉียงคือบทเดียวสิติดกระชิดน่ะ
ขอบใจเด้อที่อนุญาตให้อายสบตา
โอ้ แล้วจังหวะยัน
จะช่องบินบ่
เออโยเนาะเสียงคือเรียก
เดี๋ยวอย่าประชดกันนะประบุญเอาเลย
โอ้เบาดีได้เจ้าน่ะเป็นนักร้องได้ได้ได้
เฮ้ยเข้าห้องอัดรู้เรื่อง
ได้เลย
มา
ฮะ
ยันต้นฉบับปนาย
โอ้ยอย่าไปว่าอะไรนะเอา
แพงนี่เดี๋ยวนี้นะ
อย่าอย่ามาย่อข่อยลายนะว่าข่อยแห้งชีบินนี่
อันนั้น
พ่อฮะ
กินข้าว
ลูกเก่านะตั้งแต่สิบปีที่แล้วยังลงแล้วลงอีกอยู่
โอ้ยอย่าไปว่าเขานะ ข่อยอยาก ให้มันเป็นสติเตือนใจเจ้าหูบ่ สองพันสิบแปดอันนั้นข่อยโพสต์เมื่อคืนนี่นะไปโพสต์คู่กับบ่เตียงนะบ่ยาวก็ไปมันก็บ่ยาวเด้ไปจักเซนหมอ
เออ เห็นป่ะ ทำหน้ามันเด้อ
ข่อยมีจิบ
เออ
ข่อยมีวิวบ้า
ให้มันเป็นสติเตือนใจ
มีอยู่ มีกัน
ว่าเฮาอย่ากินหลาย
คือเก่า หลายก็
หกสิบห้าแล้วจะก่อย ขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้คันข่อยได้น้ำหนักช้ำเจ้าเนี่ยโอ้ยข่อยหุ่นดี
เมื่อยอยู่เดี๋ยวนี้จักเจ็ดอะไร
ต้องเห็ดนะ
ปล่อยเป็นธรรมชาติเนาะ
ต้องเห็ดไง
ใช่ได้น่ะกิน
บ่ได้กินข้าวมื้อใดก็ตาโกนแล้วข่อย เออผมกินมันหลายมื้อยังตายเลย ที่ว่ามันตาโกน
บ่มือเดียวเนาะ
เดือนหนึงได้อยู่เคยยินพระอาจารย์เพิ่นบอกอยู่เคยอดเลย
บ่ได้แล้ว
เดือนหนึงน่ะบ่กินหยังเลยได้
บ่นะ
กินแต่พวกหยังก็โอ้โตโอตินไปซะนะ
เนี่ยนะกินบ่กินอย่างเลยนะ
บ่บ่ตาย แต่ว่าก็เลือตายน่ะ พระมันคอยเคยทรมานกายมากนะเป็นพระอาจารย์
เฮานี่ยังบ่รอด
บ่รอดแน่นอน
แต่ว่าเพิ่นต้องภาวนาได้มีให้จิตใจสงบนี่รอนะ
มันอยู่ได้เนาะ
อยู่ได้
บ่ได้บวชสามมื้อกินข้าวแรงบ่จะ
บ่ได้กินได้บ่บุญ
บ่าวนี่เรากินนะ
ไม่บ่บุญกิน
เออบ่บาปข่อยเนาะ
อย่าไปขายกันกว่าน่ะเนาะ
ข่อยบ่ได้กินกูกินขนมซื่อ
บ่ได้กินบ่เอาขนมกับข้าว
ขนมปังกับนม
บ่
เนาะ
ไปกินผลไม้ เมียเมียปอกผลไม้มาให้กิน
เออ
บอกให้อีก
เอ้าก็ปอกแล้วก็มีคนมามาส่งให้ เจะสิให้ไผปอกให้ฉันบ่บุญ
เอ้าเม่นเขาบ่มีว่ะ
โอ้ว้าว เพิ่นก็หักแพงผัวมันก็ปอกให้ก็มาก็ป้องกินนี่จะมาให้ปอกอยู่ เฮ้ยคนจะเห็นจะบวชเด้
บ่บ่บวช
เออ เอาหาเอาแต่หมู่หรอกเจ้าน่ะ
ไปอดข้าวบ่ได้บ่บวช
บวชแน่ได้อาทิตย์หนึงไป
บ่บ่ได้
ยากอยู่ได้เฮ็ดยากอยู่
ให้เจ้ายังครับ
นะ
เจ้ายัง
ว่าสิสั่งเพิ่มแล้วแล้วมันแบบเบิ่งหมูกินแล้วอิ่มแท้นเฮาก็ได้
บ่อยากไปได้นานเบ้าได้นี่นะนี่นะ
บ่มีข้าวอยู่นี่ก็สินี่แหละจับนี่แหละ
หมู่กินเลยอิ่มแทนบ่เชื่อ
บ่แซ่บนะ
ช่างเอาเฮ้ย
ทาง
จ้างแก้มเด้
นี่มีแต่ว่าสิสั่งใส่ถุงแล้วห่อไปพอได้กินไปน้ำเพื่อนนี่
ปิ้งปิ้ง
บัดยำบัดยำหิว
ของเฮือเนาะ
แม่น
ได้เจ้าเนาะ
เจียว
กินข้าวเฮือคืออะไรเข้าไป
โอ้ยเฮาเด้อเด้อเด้อ
คืออะไรเข้าไป
อันตัวเจียวนี่
หนังอ่ะ กินข้าวในหลังเฮือเนี่ย
อ๋ออันอยู่ในนั่นบ่ ขมวนนะ
บ่มุ้ยไผเอาบ่อันกาแฟโบราณนมยานแซ่บได้
เอาอยู่เอาอยู่
มาถึงสิ
เอ้ยจัดให้เลยเด้อ กาแฟนมยาน
เปโบราณนุ่มมานุ่มยัน มาฉันลองเบิ่ง
ยากไกโอ้ยอิ่มก็โอ้ย
ท่านได้กินอีก
อ่า
ปล่อยหิวก็ได้เนาะ
กินเพลินนะเจ้าแล้ว
บ่ได้ปล่อยหิว
ยังก็ก่อยได้มื้อเช้านะ
น้องนุ่งเลยบ่
เพิ่นได้ห้องเพิ่นมื้อเช้านะ
น้องนุ่งหิวเข่า
พอขอเปลี่ยนไหม
ปล่อยสั้น
กินได้บัด
เด้อพี่น้อง
ดกน้องก็ใหญ่บ่แห้ง
ไปบ่รถเอา
กินข้าวกันเด้อ
ซ่อนกันไว้ฮะ
ลายเดี๋ยวพักกันเนาะคนกินมาพักทางงัวคนกินมาหยา
เอามันก็กินหยาได้บ่ยาว
คนก็กินได้กันเป็นหยังบ่ยากอะ
ชากับเบิดติ๊กนึง
ไม่ได้ใช่
แล้วตัวไว้ถ่วงมือเลยกัน
แล้วต้มมาไหม
พอชิบหายแล้วที่เขาเนี่ยเนาะ
เออ
แต่ก็แต่ก็ ห่วยบ่หวดดู
บ่รสชาติใช่ใช่ควรแล้ว
ยกอยู่ในนี่มันอยู่ในนี่
ดีมยังการสั่นอยู่
สั่นมันก็บ่ได้เด้เห็นว่าสั่นเอ็นตำเพื่อใจอะไรก็บ่ได้
แต่ได้เนาะ
เออ
ตาได้
บ่มันก็กันอยู่
เรากันในลายเลยนะ
เป็นการสั่นในวีใช่ไหมก็วี ขนาดกล้องเขานั่นแท้ๆก็ยังใส่กันสั่นเห็นบอกเขาใส่ใส่ใน เอ็ม วี เพลงใส่
จับจับ โอ้แต่ภาคเล่านะกิน
ร้องเพลงจักเพลงคักบิ้วคักเนาะ
ต้องแต่งขายดีนะ
ย่าแล้วพ่อมาตี
มากเลยอ่ะ
มักแหละ
บ่ได้ยากนะแต่มันค่ะ
บ่ถามเรื่องร้องเพลงว่ะ
ก็บ่ได้ยากก็บอกอยู่มันขี้ค้าน
มีเวลาห้องเนาะ
ร้องไปแล้วก็มีหมู่ไปจดแล้วก็คิด
เมื่อยเมื่อยเนาะ
เมื่อยเนาะ
คิดจอย
มีอยู่เพลงหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วตบดนตรีเรียบร้อยแล้ว
บ่
แม่นมีเบิดแล้วนะ
จานต่อบ่เว้ย จานต่ออยู่
น้องมวยเพลงหนึ่งของข่อยเพลงหนึ่งเดี๋ยวนี้น่ะมีเบิดแหละ
นะ
เนื้อเนี่ยมันมันยัง
คักบ่ คักบ่
ว่าคำปลูกคำปลูกแตงโมช่วงนี้เนี่ยตื่นอยู่ได้ ได้อยู่ได้ช่วงนี้
มันก็เปลี่ยนเลยกว่าเปิดมาจากไหนก็เห็นแต่ช่วงมู
ว่ามีแต่ก่อนสิโรงพยาบาล
ลอง
น้ำน้ำบาดเนี่ย
เนาะถ้าค่อยค่าอายข่อยจะอายได้อีหลีต้องเป็นหยัง
ตัวเติมนึงกูแล้ว
เออ
มันมันต้องบิ้วตัวเอง
อันนั้นได้จังว่าแบบว่าพอเขาของอัดคนเบิ่งเขาชงสิอายยังไงนะข่อยยังบ่ได้
ไปก็หัวน้องมีป่ะ
เออ
กันหัวก่อนก่อน
เอา
เนาะ
เอาห้องอยู่ผู้เดียวผู้เดียวนี่ว่าเสียงดีอยู่ผัดไป
ไหนกันยังว่า
มันอายนะ
ไปก็ว่าควายผู้นึงในห้องไปในรถนี่
อ่า
เต็งนึงก็ถูกอ่ะ เรียบร้อย
รู้เรื่องแบบมีความอายอย่างเลยนะเนาะ
แม่นแบบว่าอารมณ์แบบ feeling มันต้องมาแบบ
อินเนื้อต้องได้
แม่มันมันต้องได้ inner มันต้องได้ดีโลนะ
ขนาดมาห้องเล่นน้ำมูที่จริงก็ยังอยากอายๆนะ
ว่าเล่นๆที่ได้อยู่เอาของอัดกับแม่นใช่ไหม
ไม่ไร
มันต้องเก่ง
และ
มันเก่งแล้ว
และหนึ่งมาในลูกคอเขาต้องสม่ำเสมอพอขาดเก๊กมาหนึ่งแป๊กหนึ่งก็บ่ได้เลย เสียงมันเพี้ยนแป๊กหนึ่งก็บ่ได้ต้องเป๊ะอีโลน่ะ โอ้ยาก
ก็คือว่าแล้วเพิ่นอัดกันหลายๆรอบนะเพลง
เทสแล้วเทสอีก
เพลงที่ดังๆอะนะเพิ่นบ่ได้ว่าอัดรอบๆเดียวระยะหั้นนะก็มีอยู่
ครับอืมขอบคุณครับเจียว
เอานะ
แล้วบ่บุญเช้าล่ะกินเพราะแล้ว
พอได้เนาะ
เอาครับเดี๋ยวกินแล้วก็เดินเรือต่อพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเรือต่อของ
เดินทางบ่แม่นเดินเรือเรือเดินบ่ได้
เอาเรือได้เดิน คนไม่ได้เดินนะมันนั่งเรือได้
เรือไปบ่แม่น
มานี่ฝากชีวิตได้เจ้าได้มานี่ล่องเรือนะมานี่นะเส้นทางเจ้าได้นี่นะไอ้น้องเส้นทางนี้พี่เดินมาก่อน
เจียงก่อน
ไปเทื่อ
ไม่เคยไปเรือแล้วแม่นปะ
ไป
เคยไปอยู่บ่
อะไรเคยแล้ว
เคยไปยังไง
วันนั้นบ่เคยไปลิ้นน้ำแหละ
เคยไปเด่นน้ำ
บ่ได้ข้ามบ่ได้เคยข้ามบ่
ไม่ได้เคยข้าม
ไพ่สิบ่เคยตลอด
เอาเอาเอาเบิ่งกันพี่น้องจะเป็นยังไงเนาะ
อืม
ไปกินข้าวกินน้ำเดินทางสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนไปไปนะ
สบายดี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 พี่น้อง
เด้อ
พี่น้องเด้อ
โอเคลงยานมาแล้วครับมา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 ชิมมาก่อนชิมมาก่อน
ของเฮา
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
หวานบ่
อ่ะกาแฟมันก็หวานก็บ่บุญ
บ่บ่กันว่านั่นคำมันหวานนี่สิหากูแต่จะเอาจะเอาไหม
เอาบ่ได้ได้คำจะชิมเนี่ยเป็นของผู้นั้นนะบ่ตุ้นบ่ตุ้นน้ำตุ้น
เอาออกมาเด้อ
ชิมมาดูบ่ตุ้น
เขาบอกหวานปานใดนะ
บ่ใส่เลยเอ้ยบ่ใส่บ่ใส่น้ำตาลเลยใส่แต่กาแฟฮะ
บ่ใส่รู้หน่อยหวาน
โอ้บ่ผ่านดอกนี่คำบาบุญ
ใส่แต่นมค่ะ
ให้มองกินหวานป่ะ
มันมันมันหวานนะ
บ่ใส่น้ำตาลนะโอเคใส่หน่อยนึงแล้วต้องหวาน
นมกับเอานมย่านน่ะใส่
เจ้าก็จะจี้ใกล้ได้กว่าเนาะโอ้ย
ไปใส่โอเคเนาะ
แซ่บบ่
โดยโดยแซ่บหวานหอมมัน
ผ่านผ่านผ่านไปเลย
ทานเลย
บ๊ายบาย
ไปพี่น้องไอ้คนสุขสุขคนเด้ออยู่นี่
โอ้ยไป